ที่อะไร
สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง e w e b ท่าพระเนาะวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชา 6.5 ปีเดี๋ยวขอเปิดรางวัลก่อน เป็นหีบอุปกรณ์6ดาวนะทุกคนได้อะไร โอเคเกชินนี้รู้สึกว่าจะได้ดี นี่เอง มันก็จะมีแพ็กเกจนะทุกคนแพ็กเกจ 6.5 ปีแต่เราก็ไม่เติมหรอกไม่มีตังค์ <laughs> อ้าวเน็ตเป็นอะไรเนี่ย ไม่จ้า ออกมาได้แล้วนะ ฉันไม่ได้จะเติมสักหน่อย
เบรกอะเสียงดังสนั่น
ออกมาดิ
เขาแน่นอนเหยียบคันเร่งมา
ออกมา
แล้ววูบอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เหยียบเบรก
ออกมาดิออกมา
รถก็ชนอย่างแรงครับแล้วก็เสียหายอย่างที่เห็นในภาพ
โอเค
ล่าสุดในรายงานว่า
เรามา
เรื่อง 5 นาฬิกา
ขอนับคะแนนมิตรภาพก่อน
ที่แล้ว หลวงตาค่าเสียหาย
โอเค
ให้มีโรคประจำตัว
นี่นะทุกคนเราก็จะมาสุ่มเลยนะตัวที่อยากได้ก็คือเป็น จระเข้หัวพิษนะทุกคนไม่งั้นก็ตัวตลกตัวอะไรก็ได้ถ้าตัวเนี้ย ขอตัวหนึ่งเลยนะก่อนจะสุ่ม ต้องคิดก่อน <laughs> นะ
ก็ มีจะมีการ
คือของเราต้องเล็ก
หรือว่าใบขับขี่ที่อายุน้อย
ได้ โอเค
ไม่
มา
รู้จัก
เอามา
เป็น
เริ่มเยอะขึ้น
อายุ
โอเค
คือเรื่องของสุขภาพด้วยซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ง่าย
อุปกรณ์อีกยังไม่หมด อ้าวผิด
หลายคนก็คงไม่เห็นด้วยว่า
ตอนนี้
เขาวิ่งมาให้มาทำใหม่ตอนนี้มันยุ่งยากงบประมาณดังนั้นมีการ
นี่
วาน
โอเคฉันรู้แล้วหน้ากากผี
ผู้ดูแลใกล้ชิดภรรยา
ออนไลน์เรนเจอร์ออกมา
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
นี่สูตรนะทุกคนยกเลิก 3ครั้งเอ้ยยกเลิก
ด้วยแต่แนะนำไปทุกเรื่องนะครับ ครอบครัวเขาเองไหว แต่เขายังมีโรคประจำตัวต่างๆนานา
5 ยกเลิก6ครั้งสิเป็น6 ปีนะ
โรคความดันก็ตาม
1
อะไรก็ตามนั่นแหละที่เคยเป็นมาแล้วสะสม
2 3 4
ต้องพยายามดูแลใกล้ชิด
5 6แล้วก็สลับ 1
เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
2 3 4
แล้วก็อย่างเมื่อวานนี้ช่วงประมาณ
5แล้วก็มาเปิดได้เลย
เย็นที่ พักใจ ก็
เฮ้ย
เราก็มีอุบัติเหตุอยู่พอสมควร
เย้เย้
ยังไงเช้านี้ก็ความคืบหน้าในการสองโมงแล้วประมาณ
เปิดเปิดเปิด ขอตัวดีๆตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ
ท่านผู้ชมครับไปที่
มีลูกดีอยู่แล้วนะ
เหตุการณ์นี้ที่ประมาณ ที่จังหวัดบุรีรัมย์
อือหือ
กล้องวงจรปิด
เก่ากึกเชีย
ความทรงตัวได้
เหมือนผู้บัญชาการแต่ก่อนไม่มีร่างอันต้าตอนนี้เขาปรับให้มีร่างอันต้านะ
ผู้ก่อเหตุคนนี้ก่อเหตุลักษณะเดียวกันไปงัดธนาคารมาแล้ว3
และเก่ากึกด้วย
ครั้งด้วยกัน
พีจีตัวนี้เป็นตัวกันบินที่ดีที่สุดในธาตุพืชแต่ทุกคนแต่ก็ได้แล้วอะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในธนาคารแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์
ก็ไม่ได้อะไรมากมายอะแต่ไม่ต้องการแล้วอะ
เป็นหลักฐานสำคัญ เป็นหลักฐานที่สามารถจับภาพ
ไอ้ตัวต่อไป ไซมอน
คนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ฉันเกลียดตัวนี้เป็นแมวหรือเสือยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผู้ที่ก่อเหตุเขาชำนาญเราเรียกเก้ง ลักลอบเข้าไปภายในอาคารของธนาคารนะครับใช้อุปกรณ์งัด
โอ้ เอสเวอร์ จะปัดดีไหมอ่ะเพราะว่าฉันก็มีแล้วอ่ะ
แงะลิ้นชักจนสามารถขโมยเงินไปได้กว่า
เก็บไว้แล้วกันแล้ว โอ้ยตัวดี
2,000 บาท อันนี้คือที่สาขานี้ที่ธนาคารแห่งนี้ที่เดียว
แดนโอ้ยกรรมการแจกไปแดนจะได้ไหมเนี่ย
โดยตำรวจใช้หลักฐานนี้นะครับติดตามไปจับกุม
โอ้โหบาซัมเมอร์บูท โอ้ my god
ตัวได้ที่กระท่อมอยู่กลางป่าภายในพื้นที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับ
ตัวกันลิงตัวบินโอ้ god
ทีนี้เมื่อผู้สื่อข่าวก็สอบถามกับตัว
นี่ไงเป็นแบบนี้ไง
ก็พยายามจะซักถามเพื่อหาข้อมูลนะครับว่าก่อเหตุทำมาอย่างไรปรากฏว่านายวรวิทย์เนี่ยให้การแล้วก็ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าว
โอ้ย my god ไม่ได้ตัวอะไรเลย แต่ก็ได้พีจีมากับเอ็ดเวิร์ด
พูดแบบวนไปวนมาครับ
ล็อก
แล้วก็บางคำถามเจ้าตัวก็ไม่ยอมตอบ
เพื่อได้ใช้ เพิ่มระดับ
ทีนี้ทีนี้พอเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำตำรวจสอบปากคำได้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่าในรอบ1
ก็ที่เหลือก็ไปย่อยทิ้งแล้วกัน คิดว่าเราจะได้อยู่จริงๆสำหรับดีปีนี้เหรอ ไม่มีทาง หรอก
เดือนที่ผ่านมานายวรวิทย์ผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้วที่3ธนาคารนะครับ
วิ่งได้เยอะเลย
ในเดือนเดียวนะ3แห่งโดยเงินที่ได้ไปแต่ละครั้งเนี่ย
เราก็ มารับห้องวัตถุดิบกัน
มาประมาณสัก 1,500 บาทถึง
อ้าว
2,500 บาทนะครับและส่วนใหญ่บอกว่าเอาไปซื้ออาหารเอาไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
ไง รับ และรับ และรับ
แล้วก็จากประวัติเนี่ยทราบว่าก่อนหน้านี้ตัวนายวรวิทย์เพิ่งจะพ้นโทษ
เอามาอีกตอนนี้กำลังปั้นหิมะอยู่นะทุกคน ต่อไปก็จะไปเก็บธาตุพืช
คดีลักทรัพย์ที่เรือนจำจังหวัดนครราชสีมาออกมา
แล้ว โอเคทุกคน
และสุดท้ายก็เนี่ยฮะก่อเหตุซ้ำอีก
สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแต่ทุกคน
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะครับพยายามจะคือเข้าไปทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์สิน
เกลื อไหม ก็ไม่เชิงเกลือมันก็ปกติเหมือนคุณเล่นแรกๆว่าได้ตัวดีหรือเปล่า
ซึ่งทางการ เนี่ยก็แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วนะครับก็ว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
ส่วนที่จังหวัดสระบุรีตำรวจจับกุมได้ นายเอ๋ที่จังหวัดนะครับ
ไปละ